นางเอกมาทำโจ๊กถั่วลันเตาที่บ้านพระเอกในตอนเช้า คุณย่าแกล้งเล่าเรื่องตลกในวัยเด็กของพระเอก ทำให้เขารู้สึกอาย แล้วรีบไล่ย่าให้ออกไปรอกินข้าวนางเอกไปช่วยงานที่ร้านกาแฟเหมือนเดิม นาน่าเล่าว่าเสี่ยวชุนเริ่มจับคู่ดูตัวให้พระเอกอีกแล้ว แต่เขาปฏิเสธไป นาน่าถามถึงแฟนเก่าของนางเอก เธอเล่าว่าเลิกกันไป ห้าหก ปีก่อน เพราะแม้จะอยู่เมืองเดียวกัน แต่ก็ไม่ค่อยได้พบหน้า ยิ่งนานความสัมพันธ์ก็ยิ่งจืดจาง จนในที่สุดเลิกกันก็ไม่มีความเจ็บปวด นางเอกเห็นสาวสวยคนหนึ่งในร้านคล้ายพี่สาว ไม่นานหลิงตังหลานสาววิ่งมาหาจึงรู้ว่าพี่สาวมาที่นี่จริงๆ พี่สาวรู้เรื่องการลาออก ก็คิดว่าน้องสาวมีปัญหา นางเอกบอกแค่ต้องการพักผ่อน พี่สาวขอให้ช่วยดูแลลูกสาวให้ เพราะมีประชุมสำคัญในตอนกลางคืน ไม่ช้านาน่าโพสต์ลงในวีแชทกลุ่ม ว่าพี่สาวนางเอกมาที่นี่ ท่านมากับซินซินรีบถาม มีราศีเท่าแก่เนี้ย ที่พอจะขอเงินมาลงทุนได้บ้างไหม หลิงตังอยากกินเมาตัวลี เป็นขนมที่ทำจากมะขามกวนนางเอกจึงขอให้พระเอกช่วยหามาให้ นางเอกเล่าว่าพี่สาวมาคราวนี้ เพราะอยากให้ไปอยู่เซี่ยงไฮ้ด้วยกัน แต่เธอตัดสินใจจะกลับปักกิ่ง เพราะคุ้นเคยกว่า พระเอกผิดหวังที่นางเอกจะกลับจริงๆ แต่ก็เล่าเรื่องตอนที่ตนเองอยู่ปักกิ่งให้ฟัง นางเอกแซวที่เขาไม่เคยมีแฟนตอนเรียน พระเอกเล่าว่าเพื่อนหญิงรุ่นเดียวกัน พอเห็นเขาจะกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิด ก็ไม่มีใครเอาไปเป็นแฟน แล้วถามนางเอกกลับบ้างว่ามีแฟนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ นางเอกบอก ห้าหก ปีได้แล้ว ปกติก็มีลูกค้าและเพื่อนร่วมงานมาจีบบ้าง แต่เธอไม่ชอบ ก็เลยไม่มีแฟนมาจนทุกวันนี้ พระเอกเห็นหลิงตังอมยิ้มที่น้าสาวคุยเรื่องแฟน จึงจะชวนเที่ยว หลิงตังอยากไปดูลูกม้าที่นางเอกเคยส่งคลิปให้ พระเอกสัญญาว่าจะพาไปดู พระเอกมารับพี่สาวนางเอกกับหลิงตังไปเที่ยวฟาร์มออร์แกนิก ระหว่างทางมีทุ่งข้าวเขียวขจี และดงกุหลาบที่ชาวบ้านปลูกไว้ พี่สาวย้อนความหลังที่เคยทะเลาะกัน เพราะนางเอกหักกิ่งกุหลาบ นางเอกกับพระเอกสอนหลิงตังรู้จักพืชสมุนไพรหลายชนิด ในขณะที่พี่สาวเอาแต่คุยโทรศัพท์สั่งงานตลอดเวลา ระหว่างที่นางเอกกับพระเอกนำผลไม้ที่เก็บได้มาล้าง ก็เล่นสาบน้ำใส่กันกระหนุงกระหนิง นางเอกเห็นพี่สาวคุยโทรศัพท์ ออกท่าออกทางเหมือนคนบ้า ก็ไม่รู้ว่าเธอจะมาที่นี่ทำไม จริงๆอยากจะมาบ่นเธอมากกว่า ตั้งแต่เล็กจนโตพี่สาวมองเธอเป็นลูกไล่ตลอด พระเอกบอกครอบครัวหนึ่งหากมีลูกสองคน คนหนึ่งเรียบร้อย อีกคนจะกากัน หากคนหนึ่งเงียบ อีกคนจะร่าเริง นางเอกบอกเธอนี่แหละคือคนที่กากัน พระเอกว่าในสายตาคนเป็นพ่อแม่ ไม่ว่าลูกจะเป็นแบบไหนก็รักด้วยกันทั้งคู่ นางเอกเห็นพี่สาววางสายก็เข้าไปถามแซวว่าแบตหมดหรือยัง พี่สาวบอกมีแบตสำรอง แล้วส่งให้น้องยืมใช้ โทรศัพท์นางเอกแบตยังเต็มจึงไม่รับ พี่สาวบอกนั่นสินะ โทรศัพท์ของคนว่างงาน จากนั้นก็วิ่งไปห้ามหลิงตังเล่นกับหมา พระเอกรับประกันว่าหมาเชื่องและฉีดยาแล้ว นางเอกบอกเป็นเด็กต้องให้ลองทุกอย่างไม่ต้องกลัวอะไร พ่อกับแม่ดูภาพนางเอกที่พี่สาวส่งให้ก็ดีใจที่เห็นลูกมีความสุข แต่ก็สงสัยว่าเธอลาออกมาก็นานแล้ว กลับมาจะอยู่ที่ไหนและทำงานอะไร ก็ไม่ยอมบอกพ่อแม่ แม่ให้รอลูกกลับมาบอกด้วยตัวเองก็แล้วกัน ซินซินได้รับโทรศัพท์จากคณะกรรมการหมู่บ้าน ก็รีบโทรบอกพระเอกว่าเฒ่าแก่ร้านหนังสือจะมาที่หมู่บ้าน ทั้งหมดจึงไปประชุมกับคณะกรรมการ จู่ๆเฒ่าแก่มาไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ คงอยากจะดูสภาพชุมชนแบบไม่ได้เตรียมการ ดังนั้นแผนต้อนรับที่เตรียมไว้ก่อนหน้าคงใช้ไม่ได้แล้ว พระเอกจึงจะต้อนรับแบบเป็นส่วนตัว โดยมีตนเองซินซินและนางเอกร่วมด้วย นางเอกได้รับโทรศัพท์ จึงบอกนาน่าให้ช่วยดูแลหลานสาว โยยีแบกกระเป๋ากับกีตาร์เตรียมจะไปข้างนอก เพื่อร่วมคอนเสิร์ตที่ปักกิ่ง คณะเฒ่าแก่หลิวเจ้าของร้านหนังสือเดินทางมาถึงพร้อมภรรยาและผู้ช่วยจาง เฒ่าแก่หลิวมาพักผ่อนเป็นการส่วนตัว จึงจะไม่คุยเรื่องงาน และพรุ่งนี้เช้าก็จะเลยไปลี่เจียงต่อ ซินซินแนะนำบ้านเก่าแก่และชุมชน พระเอกคอยอธิบายวิถีชีวิตของคนที่นี่ ส่วนนางเอกเดินคุยกับผู้ช่วยจาง เขารู้ว่าเธอเป็นนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนระยะสั้นๆก็ถามไถ่ พระเอกเห็นนางเอกคุยกับหนุ่มอย่างสนิทสนม ก็คอยแอบดูเป็นระยะระยะ ผู้ช่วยจางเห็นวิดีโอโปรโมท ก็คิดว่านางเอกกับพระเอกเป็นแฟนกันจริงๆ นางเอกใช้ประสบการณ์ผู้จัดการโรงแรมคอยดูแลทุกคน พร้อมทั้งออกความเห็นเรื่องข้อดีของสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่อื่น พระเอกทำทีเรียกเธอมารับโทรศัพท์ แล้วถามว่าคุยอะไรกัน นางเอกบอกคุยไปเรื่อย ส่วนใหญ่เขาอยากรู้วัฒนธรรมที่นี่ เธอตัดสินใจมาที่นี่เพราะอะไร นักท่องเที่ยวเยอะไหม นางเอกชักเอะใจ เฒ่าแก่หลิวและภรรยาไม่ถามอะไรสักคำ เอาแต่ถ่ายรูป แต่ผู้ช่วยจางกลับพูดมากกว่าเจ้านายซะอีก จึงงัดวีแชทที่เพิ่ง add account search ดู ก็รู้ว่าเขาคือหัวหน้านักออกแบบร้านหนังสือ พระเอกบอกรู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง จึงขอให้เธอไปถามเรื่องของเขาบ้าง การต้อนรับสิ้นสุดลง พระเอกมาส่งซินซินที่หอพัก ระหว่างทางกลับนางเอกเดินตกหลุม พระเอกรีบเข้าไปพยุง ทั้งสองจึงรู้สึกเขินเล็กน้อย พี่สาวมาดูห้องพักของนางเอก บอกว่าที่นี่เงียบสงบและน่าอยู่ เมื่อครู่เห็นพระเอกอยู่บ้านข้างๆ จึงเล่าว่าเขาเรียนจบและทำงานปักกิ่งระยะหนึ่ง ก็กลับมาทำงานที่บ้านเกิด พี่สาวเสียดายที่เขาทิ้งงานมาอยู่บ้าน นางเอกบอกหลายวันก่อน ครบรอบวันตายปู่ ก็ได้เจอพ่อพระเอก เขาก็มีความคิดเช่นเดียวกับพี่สาว แต่พระเอกต้องการพัฒนาชุมชนให้มีนักท่องเที่ยวมากขึ้น ตอนนี้ทำคลิปโปรโมทแล้ว หากนักท่องเที่ยวใช้วิธีบอกปากต่อปาก อีกไม่นานก็คงจะดีขึ้น พี่สาวบอกพระเอกขยันทำงานสู้ชีวิต แต่น้องสาวกลับนั่งชิวไม่หางาน พี่สาวพยายามโน้มน้าวให้น้องกลับไปอยู่เซี่ยงไฮ้ด้วยกัน สามีเธอมีบ้านพักว่างอยู่ สามารถให้ไปพักฟรี ไม่ว่าจะโน้มน้าวยังไง น้องสาวก็จะกลับปักกิ่งท่าเดียว และรู้ว่าพี่สาวมาที่นี่ก็เพราะอยากจะสั่งสอน ทุกคนทั้งบ้านชอบสั่งการ อย่างกับเป็นประธานใหญ่ มีเธอเพียงคนเดียวที่ต้องถูกควบคุม แล้วสองพี่น้องก็เริ่มทะเลาะกันอีกยก พี่สาวถามสรุปจะไปเซี่ยงไฮ้หรือไม่ นางเอกบอกไม่ไป เพราะที่นั่นมีพี่สาวอยู่ หลิงตังแซวว่ากัดกันอย่างกับหมา ทั้งสองคนจึงหันมาดุเด็กน้อย ว่าห้ามเอาคำพูดของยายมาพูด พี่สาวโทรรายงานแม่ว่าน้องสาวไม่ยอมไปอยู่เซี่ยงไฮ้แน่ๆ แถมลูกสาวเธอนับวันจะเอาคำพูดยายมาใช้ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ต้องรายงานว่าน้องสาวน่าจะชอบพระเอกเข้าให้แล้ว แต่ดูท่าทางน้องก็ไม่ค่อยอยากจะสานสัมพันธ์เท่าไหร่ จึงไม่ต้องห่วงว่าเธอจะติดหล่มเพราะผู้ชายคนเดียว แม่กังวลไม่รู้เรื่องที่นางเอกเฉยเมยกับความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องดีหรือไม่ เพราะเธอก็ถึงวัยที่ควรจะต้องแต่งงานแล้วพระเอกพาเสี่ยวหูลู่มาที่ร้านกาแฟ เพราะเสี่ยวชุนไปธุระ หลิงตังจึงได้เพื่อนใหม่อีกคน นาน่าบอกส้มที่ร้านหมด ขอให้นางเอกช่วยออกไปซื้อ พระเอกอาสาตามไปช่วยหิ้ว เขาเห็นเธออารมณ์บ่จอย ก็เดาว่าทะเลาะกับพี่อีกแล้ว นางเอกบอกแม่ส่งพี่สาวมาเกลี้ยกล่อมให้เธอไปอยู่เซี่ยงไฮ้ หากเธอไปจริงๆ คงจะต้องเป็นลูกไล่ของพี่อีก อีกอย่างหากไปอยู่บ้านพี่เขย แล้วญาติฝั่งโน้นเขาจะคิดยังไงที่ต้องมาดูแลญาติเมีย แถมที่พี่สาวมาที่นี่ก็ไม่ได้มาเที่ยวหรอก เห็นยุ่งอยู่แต่กับโทรศัพท์ทั้งวัน พระเอกบอกพี่สาวไม่ว่าง แต่ยังมาหาน้องถึงยูนนานเพื่ออะไร หากอยากจะสั่งสอนแค่โทรศัพท์มาก็ได้ ไม่ต้องวิ่งมาไกลถึงที่นี่ แถมยังแพ้ที่สูงทั้งปวดหัวและนอนไม่หลับ กลางคืนมีเลือดกำเดาไหลอีกที่รู้เพราะเคยโทรไปแจ้งให้เจ้าของโฮมสเตย์ที่พี่สาวพักอยู่ช่วย take care เธอให้ดีๆ จึงรู้ว่าพี่มาขอยาแก้ปวดยามดึก พอตอนเช้าไปทำความสะอาดในห้อง เห็นมีเลือดหยดที่ปลอกหมอน พี่สาวเป็นห่วงอยากมาเห็นกับตาว่าน้องสบายดี จะได้วางใจ ทำเอานางเอกเงียบไป พอกลับมาก็หอบชาหงจิ๋วมาให้พี่สาว บอกดีต่อสุขภาพพร้อมกับแก้วน้ำใบใหญ่ ที่นี่อากาศแห้งให้ดื่มน้ำบ่อยๆพระเอกพานางเอกมาบ้านเป่าผิง นำไวน์กุหลาบไว้ให้พี่สาวดื่มในมื้อเย็น ขณะที่นางเอกกับพระเอกช่วยกันเตรียมอาหาร พี่สาวก็เฝ้าดูด้วยสายตาหมั่นไส้ พระเอกรินไวน์กุหลาบให้ชิม เธอบอกว่าพรุ่งนี้ต้องไปปักกิ่ง เพราะจะเลยไปดูงานแล้วค่อยกลับเซี่ยงไฮ้ เสี่ยวหูลู่อยากให้หลิงตังอยู่ต่อ พี่สาวบอกแค่มาท่องเที่ยว และอีกไม่นานนางเอกก็จะกลับเช่นกัน พระเอกว่าไม่เจอกันก็ไม่เป็นไร ยังโทรศัพท์หากันได้พี่สาวเมาเล็กน้อย นางเอกจึงนำน้ำผึ้งมาให้จิบ เธอยังคงลบเล้าให้น้องไปอยู่เซี่ยงไฮ้ น้อยใจที่เพราะเธออยู่ที่นั่นน้องจึงไม่ยอมไป ทำให้นางเอกรู้สึกผิดที่พูดคำนั้น ความจริงเธอไม่อยากรบกวนพี่สาว พี่สาวบ่นว่าน้องทำอะไรไม่ยอมบอกทางบ้านเลย เธอรู้ว่าน้องลาออกจากโมเมนต์ในวีแชท เลยได้แต่ถามข่าวคราวจากเพื่อนของเธอเท่านั้น ซินซินพาคนที่จะรับช่วงต่อโฮมสเตย์ที่โดนทิ้งร้างไปดูไซต์งาน แล้วแวะมาดื่มน้ำที่ร้านกาแฟ ระหว่างนั้นนักท่องเที่ยวเห็นนาน่าจึงยกกล้องขึ้นมาแอบถ่าย บอกว่าเป็นคนดัง ซินซินเห็นจึงชวนนักท่องเที่ยวคุย ก็รู้ว่าพวกเธอมาเที่ยวที่นี่ เพราะเห็นวิดีโอโปรโมท โยหยีกลับมาจากปักกิ่ง ร่วมวงเล่นไพ่นกกระจอกกับย่า พระเอกและนางเอก ป้าเฟิงเอาผักมาให้ จึงชวนเธอร่วมวงเล่นไพ่ด้วยกัน แล้วพระเอกก็ไปนั่งคู่กับนางเอกช่วยกันเล่น กลางดึกฝนตกหนัก หอพักของซินซินหลังคารั่ว ต้องรีบขนของหนีน้ำทั้งคืน โยหยีดีใจที่อีกไม่นาน เรือนลมพัดพาจะมีผู้เช่าคนใหม่เป็นสาวสวย จึงรีบมาบอกนางเอกกับท่านหมา ให้เตรียมตัวร้องเพลงต้อนรับ พระเอกหอบกระเป๋าเดินทางพาซินซินมาแนะนำทุกคนว่า เธอจะมาอยู่ที่นี่ชั่วคราวสองเดือน จนกว่าจะซ่อมหลังคาหอพักเสร็จ โยหยีหดหู่ทันที เมื่อรู้ว่าสาวสวยคนนั้นคือซินซิน พระเอกปลอบใจอีกไม่นานจะมีผู้เช่ารายใหม่มาจริงๆ สองญาติที่ร้านกาแฟรู้ว่านางเอกจะกลับแล้ว ก็สงสารพระเอกที่จะถูกทิ้ง ฝ่ายพระเอกมากรอกไวน์กุหลาบส่งไปให้พี่สาวนางเอก เป่าผิงรู้ว่าอีกไม่นานนางเอกจะกลับ แล้วเรื่องของเธอกับพระเอกจะทำยังไง พระเอกปฏิเสธว่าระหว่างเธอกับเขาไม่มีอะไรกันจริงๆ เป่าผิงจึงจะให้เสี่ยวชุนแนะนำผู้หญิงให้ แล้วเมาส์ต่อว่ามีคนมาจีบเสี่ยวชุน แต่กลับโดนลูกสาวตัวแสบตวาดกลับว่าไม่มีเวลามีแฟน ทำเอาพระเอกถึงกับขำ พระเอกส่งข้อความชวนนางเอกไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเก่า นางเอกบ่นว่าเช้าเกินไปกลัวไม่ตื่น พระเอกอาสาไปปลุก ย่าต้มน้ำแกงมาบำรุง เห็นภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์ของหลานชายมีภาพนางเอก พระเอกรีบปิดและขอให้ย่าอย่าเอาไปพูดกับคนอื่น พระเอกตื่นแต่เช้าก่อนนาฬิกาจะปลุก มาอาบน้ำแต่งตัวอย่างหล่อ ถึงเวลาก็ปาหินใส่หน้าต่างห้องนางเอก เป็นการเตือนว่ามาแล้ว นางเอกเห็นเขาแต่งตัวแปลกตา จึงแซวว่าเสื้อใหม่ยังไม่ได้แกะป้ายออก แล้วทั้งสองก็เดินไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมอย่างเอร็ดอร่อย ป้าป้าขาเมาเห็นพักนี้พระเอกกับนางเอกมักอยู่ด้วยกันบ่อยๆ แต่อีกไม่นานนางเอกก็จะต้องกลับไปแล้ว แล้ว อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ก็จบลง ติดตามณที่สายลมรักพัดผ่าน อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ